ผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเรามาลองดู lineage two M กันอีกสักคลิปนะครับ กดเข้าไปก่อนนะครับ โอ้คนเต็มมาเข้าไปได้ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเซิร์ฟเต็ม เอาละครับเราเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็เข้ามาได้แล้วนะครับที่ global นะครับ เซิร์ฟ global เอ่อ Lineage ทู เอ่อ lineage two M นะครับแอดจะลองไปเลือกตัวละคร เอลนะครับ แอดจะลองเลือกเอลนะ เอลหรือ Dark Elf Orc เอ้ยเฮ้ย Orc มันจะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนี่นะ มันมีมันมี Orc ผู้หญิงอย่างเดียวละ เออเอาลองเลือกมนุษย์นะครับถ้ามนุษย์เนี่ยมันจะเลือกชายหญิงได้ไหมลองเลือกดูนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราเลือกตัวละครแล้วเราใส่ชื่อมาแล้วเรามาดูซิว่า เกมจะให้เราทำยังไงต่อไปนะครับ เฮ้ยแต่ ตรงนี้มันเป็นภาษาเป็นเป็นเมื่อเกาหลีนะเนี่ย
Etis has advanced on Jiron Castle.
อ่าแต่เป็นซับไทยนะครับ
The Ashenclad will not be able to hold this time.
เสียงอังกฤษซับไทย แต่เมื่อกี้เนี่ย มีตัวหนังสือที่
We must find the Inheritor before Etis does.
มีคำว่าคิมอ่ะ คล้ายๆกับเป็นภาษาเกาหลีนะ
Here, of all places.
นะฮะ ลองดูนะครับแอดจะข้าม ฉาก opening ไปนะครับข้ามฉาก opening ไปในเมื่อเราเลือกตัวละครเป็นมนุษย์นะ เอ้ยแต่มนุษย์มันเป็นเป็นผู้ชายมัน
Can't let them find the Inheritor.
ไม่สามารถเลือกผู้หญิงได้นะครับไม่สามารถเลือกเพศได้
Stall them, Cain!
ข้ามไปนะครับ ข้ามไป อ่า lineage two M ไม่สามารถเลือกเพศได้นะครับเกมกำหนดมาว่า ถ้าเลือกมนุษย์เนี่ยก็จะเป็นมนุษย์ชายเท่านั้น
Leah, take the Inheritor to the Talking Isle.
ใช่เปล่าเนี่ย
We'll buy you time.
เฮ้ยคุยกับผู้หญิงเนี่ย ตัวละครเราก็คือตัวชายนะครับ อ่ะแอดจะข้าม ข้าม opening ไปนะครับสามเดือนหลังจากสงครามปิดกีรันนะ
You've arrived.
นักบวชหญิงไอฮาซาร์เลอาอา อันนี้ก็คือเหมือนกับจะเป็น
It's time to complete the relic ritual.
เป็น เอ็น พีซี ที่จะต้องพูดคุยกับเราตลอดนะครับ นักบวชหญิงเนี่ย
Tap the quest tracker to accept.
นะเกมก็จะไกด์เราเหมือนกับที่เราเลือก
Tap Waited for so long,
อ่า
in hopes the relic would soon choose a new master.
เราเลือกไอ้นักธนูนะครับเหมือนกันอาจจะข้ามไปนะครับ นี่เลือกเอลฟ์นักธนูก็เหมือนกัน เอออันนี้เลือกมนุษย์จะเป็นชายอย่างเดียวเลยตามใจฉันสาม นี่นะฮะเป็นชายอย่างเดียวเลย เออ และก็จะลองแตะที่ว่า นี่ฮะแตะที่ quest นะครับ อยู่ที่เกาะพูดได้นะ
However,
ฮะ
in order for the ritual to
นะครับ
You need more preparation.
ข้ามไปนะครับ ที่เกาะผู้ ได้รับรางวัลนะฮะ
Cedric will train you properly.
เนื้อการเดินเกมก็ เหมือนกันนะครับ
Drink this acceleration potion on your way to Cedric.
ไม่ว่าจะ เลือกตัวละคร ไหนก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าตัวละคร เนี่ยไม่สามารถเลือกเพศได้
Your bag.
เมื่อเราเลือกเลือกเอลเป็นหญิงก็จะเป็นหญิงหญิงเท่านั้น
Try this acceleration tap here to add the acceleration potion to the quick. Don't worry if you're overburdened.
เลือก Dark Elf
Just drag the quick slot to automatically use potions when necessary.
เป็นชายก็ชายเท่านั้นนะฮะ
You can even set your con- It's simple.
เกมเขาจะ ไกด์เรานะครับ
You can change the and when you're done, tap on the quest tracker and you'll automatically move to the next location.
เราก็โอเคแตะไป ตามที่ไกด์นะครับ แตะตามที่ ไกด์ไปก่อน นะ
Just make sure your acceleration potion is set to auto use.
พอพอหมด ไกด์แล้วเราก็แตะที่ quest นะครับ ตอนนี้เป็นการเตรียมพิธีไปสำนักของเซดริก แล้วคุยกับเซดริกนะครับ ไปแล้วฮะเซดริกอยู่ไหนเอ่ย
Can I help you? You must be the so-called inheritor.
นะนี่ไงเซดริก
Did Leah send you?
ดาบใหญ่นะ ครับ อ่ะอาจจะข้าม
She did.
บทสนทนาไปคุย กับเฟเดริกแล้วได้รับได้รับรางวัลนะเซดริกเนี่ย
She asked me to train. The mighty inheritor needs training.
เซดริกจะให้รางวัลเราสำนักเซดริกเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเนี่ยตอนนี้ตัวละครเราหันหน้าไปทางไหนในแผนที่นะครับ แล้วนะในขณะเดียวกันเราก็จะมาแตะ quest ที่ตรงนี้นะครับ แตะที่ quest นะแล้วก็ตัวละครเราก็จะเดินไปเนี่ยเดินไปเนี่ยตามเส้นประนะฮะตามเส้นประแต่มีบางบางจุดที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเป็น dungeon นะฮะไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะเดินอัตโนมัติได้เราต้องเดินเองนะฮะเนี่ยเราต้องเดินเองพอเราต้องเดินเองปั๊บเนี่ยบางทีเรา ต้องจำ
Tap here to auto-hunt.
ต้องต้องจำสถานที่จำภูมิประเทศให้ได้ไม่งั้นเราก็เดินทางมั่ววนอยู่ข้างในหลงอยู่ใน dungeon นะครับ
Are you done rollicking around in the forest?
นี่เราปฏิบัติงานให้เซดริกนะครับ
You clearly need much more training.
นะเราก็ จะได้ item มาแล้ว ก็ได้ค่า
The chance of surviving Tap here to use health potions.
อี เอ็กซ์พีมา ด้วยนะครับ
Auto. Now let's see if you can defeat some bugbears.
นะได้ค่า อี เอ็กซ์ พีได้ค่าประสบการณ์มาทำให้เลเวลขึ้นไปตอนนี้เป็นเลเวลสามนะฮะนะแล้วก็ในส่วนของการใส่อาวุธก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กระเป๋าข้างบนนี้นะครับ เลือกในส่วนที่เราจะเลือกใส่อาวุธอะไรนะฮะนี่มี skill แล้วมีอาวุธ นี่คือ skill นี่อาวุธทั้งหมดนี่ skill เอ่อกระเป๋าอยู่ตรงไหนตรงนี้เออนี่กระเป๋าตรงนี้นะครับนี่ฮะรูปเป็นกระเป๋ามีฝาปิด ตอนนี้ของในกระเป๋าเรามีแค่สองรายการยังไม่ได้อะไรเลย อาวุธอะไรก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่สามารถที่จะสวมใส่ได้นะครับก็ต้องรอทำ quest ไปสักระยะหนึ่งก่อนอ่าไปหาเฟเดริกนะครับเซดริกนะครับพอปฏิบัติตาม quest ได้แล้วก็ให้กลับไปหาเซดริก เราจะต้องแตะเองนะครับ แตะที่ quest เองไม่งั้นแล้วเนี่ยเขาต่อสู้ก็สู้อยู่นั่นแหละ
Tap here to adjust the camera settings.
สู้กับมอน อยู่นั่นแหละไม่สามารถที่จะไปส่ง quest ได้ด้วยตัวเองนะครับ เราจะต้องแตะเพื่อไปส่ง quest เนี่ยแล้วก็แตะที่ quest คำสอนของเซดริกเนี่ยให้กำจัด bugbear สามตัวนี่เซดริกสั่งนะฮะเราก็ไปปฏิบัติตามเนี่ย bugbear เนี่ยสามตัว เอาละหนึ่งละ เอาละไอ้เจ้ายักษ์ใหญ่นี่สองละ สองละ ครบสามยัง ครบสามยังเอาละครบสามแล้วก็กลับ
I've seen better.
ไปที่
Tap here to teleport.
เซตดิกนะครับเกมไกด์เราอยู่เราก็ แตะที่ไกด์นะครับยืนยัน
Now tap the confirm button.
นี่ฮะ
It's time to see if you truly are an inheritor.
เรียบร้อย แอดจะข้ามไปนะครับรับรางวัล ของเซดริกนะ
Leah is going to perform the relic ritual
เป็นเลเวลสี่แล้วนะครับ
doing an offering. There's an incense used as an offering.
รับรางวัลต่อ ไป
Open your bag
ข้ามบทสนทนาไกด์เราเราก็กดตามไกด์นะครับ
using this skill window.
นี่
You can add skills to the tap here to add skills to the quick slots.
กดตามไกด์นี่กระเป๋า ใส่อาวุธ ใหม่ใส่เข้าไป
If you drag the skill down to the quick slots to stay alive, you'll need to select a register.
นี่เลยใ ช้อาวุธ นี่ แล้วเข้าไปในกระเป๋า
Tap this button to use to activate.
เนี่ยฮะ นี่ครับ เล่นไม่ยากครับเล่นง่ายๆครับ
Tap here to open. You can adjust the interval that the skill is used to increase your efficiency in battle.
เนี่ย จากตัวละครที่แล้ว ที่ที่ลองเลือกมากับตัวละครใหม่ที่เลือกก็
If you run out of M P for you may tap the tracker to auto move.
ลักษณะ คล้ายกันครับ กดตามที่ไกด์
The skill you have just learned has saved many lives and ended many battles.
ลักษณะคล้ายกัน นะครับ ก็เราสามารถที่จะหมุน ดูมุมได้นะครับ หมุนขึ้นบนลงล่างได้แต่ซ้ายขวาไม่ไปนะ เออซ้ายขวาไม่ไปนะครับ ขึ้นบนลงล่างได้อ่ะ ดูมุมมองได้นะครับเสร็จเรียบร้อยแตะเพื่อประกอบพิธีเก็บ กิ่งของ ทิมิทรานนะครับเก็บใบและ แมนดาโกล่าอ่า ก็ ลุยไปตาม quest แบบนี้ครับนี่ก็คือ Lineage ทู เอ็ม นะฮะเป็นภาคของ mobile นะครับ ภาคใหม่ล่าสุดนะครับของ Lineage กับค่าย Netmarble นะฮะ นะฮะแล้วก็ปฏิบัติตาม quest ไปอย่างเงี้ย นะฮะ auto ง่ายสุดครับสะดวกสุดนะฮะสะดวกสุดเพราะว่าถ้าเราไปเดินเองเนี่ยเราก็จะมั่วไม่รู้ว่า quest ที่เขาให้ทำมันอยู่ตรงไหน เดินเองเนี่ยเราก็มั่วครับ เสียเวลาเปล่าๆเพราะฉะนั้นแตะที่ quest เนี่ยแล้วให้ quest เขาเดินไปจัดการเนี่ย เนี่ยมันดีแล้วนะครับมันดีแล้ว แต่ส่วนฉาก action ถ้าเราจะยกเลิก auto เนี่ยก็สามารถทำได้ โดยกดยกเลิก auto ตรงนี้นะครับ ยกเลิก auto เสร็จปั๊บเราก็ต้องใช้ปุ่ม อาวุธกับปุ่ม บังคับทิศทางจัดการด้วยตัวเอง นะฮะ เอาละครับแต่แอดถนัดที่จะปล่อยให้เขาไปจัดการเองเพื่อ save เวลามากกว่านะครับ นี่ฮะ เล่นไม่ยากครับง่ายๆครับ นะเก็บเวลไปเรื่อยๆนี่เป็นลักษณะของเกม mmorpg แทบทุกเกมก็จะเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ ก็จะเก็บเวลไปเรื่อยๆทำ quest ทำกิจกรรมเก็บเวล
What took so long?
แล้ว ก็ไปหาอาวุธใหม่มาสวมใส่
Leah's been waiting.
เหมือนกันอย่างเงี้ยครับยังก็ก็ดูแล้วก็ หลายๆเกมก็แทบไม่มีอะไรแตกต่างกันแต่ที่แตกต่างกันแน่ๆก็คือนี่แหละ รูปร่างของตัวละคร แล้วก็กราฟิกที่เป็น background ฉากหลังเนื้อเรื่องอะไรที่แตกต่างกันตรงนี้ส่วนวิธีการเล่นแล้วเหมือนกัน เดินหน้าปฏิบัติตาม quest ไปคุยกับ เอ็น พี ซี รับรางวัลมาพัฒนาตัวละครเปลี่ยนอาวุธอัพอาวุธให้ดีขึ้น นะฮะแล้วก็ปฏิบัติตาม quest แค่นั้นเอง นะวิธีการเล่นมีอยู่แค่นี้เอง นะแต่ความสนุกมันอยู่ที่เออลักษณะตัวละครรูปร่างตัวละครจะเท่จะสวยไหมฉากกราฟิกจะเป็น สาม ดี หรือ สอง ดี เนี่ยฮะ นะฮะพอเสร็จแล้วก็ต้องแตะที่ quest นะครับไม่งั้นตัวละครมันก็ตีเขาอยู่นั่นแหละไม่ยอมกลับ แต่ไม่ยอมกลับไปส่ง quest อันนี้กลับไปส่ง quest แล้ว นะ นี่คือตัวละครที่สองที่แอดทดทดสอบนะครับ ตัวละครแรกเหมือนจะแอดจะทดสอบที่เอลนะ นะฮะ ไม่รู้แอดจำผิดเปล่าเนี่ยเพราะแอดเล่นหลายเกม เนี่ย แล้วก็มี Lineage Lineage ทู Revolution แอดก็เอามาเปรียบเทียบนะฮะเดี๋ยวพอจบคลิปนี้แล้วแอดก็จะไป ทดลองที่ Lineage ทู Revolution เพื่อเปรียบเทียบกับ Lineage ทู เอ็ม นะครับ คลิปต่อคลิปเลยนะเผื่อคุณผู้ชมจะได้เลือกว่าเอออันไหนสนุกกว่าอันไหนชอบนะ อันไหนที่อยู่ในในใจของผู้ชมกับเพื่อนๆก็ได้เลือก ติดตั้งถูกนะฮะ หรือถ้าชอบทั้งสองทั้งสองเวอร์ชันเลยก็ติดตั้งมันสองเวอร์ชันเลยก็ได้ฮะสองภาคเลยนะภาค Revolution หรือจะภาค
I've been waiting.
ทูเอ็ม นะฮะ นะพอมาส่ง quest เสร็จปั๊บก็รับรางวัลนะครับ
Let the relic ritual
รับรางวัล level up ขึ้นไปนะฮะ
bow in respectful prayer to the Einasleigh statue.
เนี่ยรับรางวัลเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไปปฏิบัติตาม quest ต่อนะฮะส่ง quest เสร็จรับรางวัลแล้วก็ปฏิบัติตาม quest ก็จะมีเท่านี้ครับ หลักการเล่นไม่ยากเลยฮะ นะครับไม่ยากเลยเนี่ยแล้วก็พอเรากด quest ปั๊บเนี่ยการเล่นก็จะเดินไปตามเนื้อเรื่อง นะตามเนื้อเรื่องที่เกมของโปรแกรมเขาไว้อยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องต้องเดินไปแนวนี้ นะตัวละครเราต้องไปเจอคนนี้ต้องไปบริเวณนี้ไปที่จุดนี้ทำไอ้นี่อะไรเงี้ยอ่าก็สามารถ อัพคลาสของตัวเองเป็น Paladin แล้วนะครับเลเวลห้านี่ครับ เลเวลหนึ่งเป็นเลเวลห้าเป็น Paladin มาแล้ว เอาละครับ นะครับเราก็ออกจากเรื่องของคลาสไปนะฮะ ก็ ไปทำ quest ต่อนะครับทำ quest ต่อ
Relic has chosen you as inheritor.
ฮะ ทำ quest ต่อ ทำไงต่อไปคุยกับนักบวชแล้วนะครับ ไปเลย ทำ quest ไปเลยตามใจฉันสาม นะ ก็จะการเคลื่อนที่อัตโนมัติก็จะมีระยะบอกครับนี่มีระยะบอกว่าไปกี่เมตรแล้วไกลถึงแล้วหรือยัง แล้วก็ใครที่อยากจะจะคุยอยากแชทกับเพื่อนในเกมก็แชทตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นแชทนะฮะ แชทของเกมนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ในการผจญภัยของเราจะต้องใส่ น้ำยาเพิ่มพลังไปด้วยนะครับน้ำยาเพิ่มพลังหรือทั่วๆไปเขาเรียกว่าน้ำยาเติมเลือดเนี่ยเอาไปด้วยนะครับ
I see your ritual was a success.
อ่า น้ำยาเพิ่มพลังเราเนี่ย นะฮะเนี่ยพิธีการสืบทอดสำเร็จเรียบร้อยเราก็ รับรางวัลมา
You're in great company.
ขึ้นเป็นเลเวลหก
The others will inherit the same power.
นะฮะ ข้ามบทสนทนาไปนะครับเอาละ พอขึ้นไปเลเวลหกแล้วทำอะไรต่อ ถ้าเราจะนี่ฮะเนี่ย ถ้าเราจะต่อสู้เองกันเนี่ยครับเนี่ย หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็เนี่ยสู้ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยแตะที่ดาบแต่ที่ยังไม่มี monster อะไรก็เลยไม่ได้ไปฟันอะไร อ่าฮะ แต่แอดชอบให้
Tap here to use soul shots.
ทำ auto นี่ครับ นักพเนจรอมตะนี่แตะแล้ว อันนี้เป็นเพิ่มน่าจะเป็นเพิ่มพลังเวทนะครับ เพิ่มพลังเวท อันนี้เพิ่มพลังสูงสุด เพิ่มเลือดนะฮะ อ่ะ ไปเลย ทำ quest ต่อไป ตอนนี้ในใน ในช่องทางของแชทเนี่ยจะมีแต่ต่างชาตินะ ยังไม่ไม่เจอคนไทยที่ส่งแชทเข้ามานะฮะ จะเป็นแชทต่างชาติทั้งหมด นี่หมาป่าซากโบราณ ต้องจัดการหมาป่านะอยู่ที่อยู่ในซากโบราณนะห้าตัวนะครับ ได้สามแล้วนะครับ ได้สามแล้วต้องดูตัวเลขตรงนี้นะครับ ได้สามแล้วได้สี่แล้วอีกตัวเดียวนะครับ
Elves ruled this island for ages,
เอาละพอได้ห้าตัวแล้วเราก็
but now
ข้ามบทสนทนาแล้วก็ไปส่ง quest นี่นะฮะต้องแตะด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ยอมไปส่ง ฮะ นี่ครับ อ่ะต่ออีกไปเรียกเรื่องของอะไรนะซากปรักของเอลโบราณนะฮะ จัดการเก็บเศษเสี้ยวแห่งปัญญาเจ็ดชิ้นนะครับ นี่ได้สี่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีนี่ตรงนี้ก็มีขึ้นมาเนี่ยมีขึ้นมานี่ก็ใช้ได้นะครับ ก็บอกอยู่ แนวเดียวกับ Lineage ทู Revolution เลยนะครับ ก็สำหรับ อี พี สอง ของ Lineage ทู M ก็ประมาณนี้นะ ครับ
Return to me,
กับ ตัวละครที่สองที่แอดทดลองเลือกดูนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับ
and I'll teach you.
Lineage ทู M นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็น Lineage ทู Revolution เอามาเปรียบเทียบให้นะครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ